เข้าสวนค่ะ เช้านี้มาตัดตะไคร้และแวะมาดูน้อยหน่านะคะ น้อยหน่าปีนี้ดกค่ะ แต่ว่ามันก็สุกแล้วเราก็ไม่ทันนกนะคะ เพราะนกเต็มสวนเลยค่ะ ปีนี้ดกมากนะคะ เสียงนกเจียวจ้าวเจียวจ้าวเจ้าของเขาล่ะค่ะ ขนาดห่อไว้นะคะ ยังไม่ทันมันเลย นกอะน้อยนาค่ะ น้อยนาสวนน้อยนาหลังบ้านนะคะ ปีนี้ดกมากใต้ต้นน้อยนานะคะ ก็มีผักหวานป่านะคะ ปลูกแซมไว้ค่ะ หลายๆอย่าง ส่วนข้างทางเข้าสวนนะคะ ก็จะปลูกตะไคร้นะคะ แซมนะคะ ระหว่างต้นมะพร้าวนะคะวันนี้แดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นน้อยหน่ากับมะพร้าวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปลูกตะไคร้แซมไปด้วย ก็จะมีร่องรอยการที่เราตัดตะไคร้ส่งเป็นบางส่วนแล้วนะคะปลูกน้อยหน่าแซม ก็จะมีลูกดกอยู่นะคะ ปีนี้ แต่ว่าเข้าสวนที่ไรก็ไม่ทันนก นกจิกกินหมดเลยทำตะไคร้ส่งเสร็จแล้วนะคะ กลับบ้านกันได้ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ